สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว Dio 110 2022 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ ซึ่งตัวรถจะเน้นการออกแบบที่มีความเรียบง่าย แต่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลย สำหรับ Honda Dio 110 2022 นั้น จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 109 cc 1 สูบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว 4 จังหวะนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 8.7 PS และแรงบิดสูงสุด 9 นิวตันเมตร ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ซึ่งตัวรถจะมีความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ 760 มิลลิเมตรทำให้ตัวรถสามารถขับขี่ได้อย่างหลากหลายสรีระ และน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างจะเบานะครับ อยู่ที่เพียง 96 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งทำให้มันมีความคล่องตัวในการใช้งานสูง เหมาะสมสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน สำหรับฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้นจะมีระบบกุญแจรีโมท smart key ดิสเบรกด้านหน้า ดรัมเบรกหลัง หน้าจอแสดงผลเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลล้อหน้าและหลังขนาด 14 นิ้วนะครับ พร้อมกับกล่องเก็บสัมภาระใต้เบาะ แต่น่าเสียดายที่ว่าระบบไฟของตัวรถนั้นยังคงเป็นแบบฮาโลเจน ยังไม่ได้เป็นแบบ LED เต็มรูปแบบทั้งคัน เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆของทางค่ายแต่อย่างใด ราคาของ Honda Dio 110 2022 ที่วางขายในญี่ปุ่นนั้นจะอยู่ที่ 242,000 เยน หรือแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 63,000 บาทด้วยกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส